ดีค่ะทุกคนน้ำผึ้ง MYBEEHONEY คนดีคนเดิมนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาช้อปปิ้งซื้อของกินเข้าบ้านใช้เงินเท่าไหร่ในซูเปอร์มาร์เก็ตสวีเดนค่ะ สิ่งแรกที่เราต้องมาเอาก็คือเป็นเครื่อง self scan คราวที่แล้วเนี่ยที่เรามาช้อปปิ้งที่นี่นะ เราก็ได้ทำคลิปไปแล้วว่าเครื่องนี้มันทำงานยังไง ยิงที่บาร์โค้ดแล้วก็จะมีรายการสินค้ารวมถึงราคา เราไม่ต้องไปจ่ายเงินที่หน้าแคชเชียร์ ถ้าใครรีบๆเนี่ยใช้เครื่องนี้ถือว่าสะดวกและเร็วมากๆ แล้วสินค้าที่ไม่มีบาร์โค้ดนะก็ต้องเอาไปชั่งก่อน แล้วก็เอาบาร์โค้ดเนี่ยมายิงเข้าเครื่องนี้อีกทีนึง ชอบอย่างหนึ่งมากๆเลยในซูเปอร์ที่สวีเดนเนี่ยเขาจะบอกราคาสินค้าต่อกิโลกรัม ให้เราเปรียบเทียบได้ว่าตัวไหนถูกกว่า อย่างแครอทตัวนี้เนี่ยเขาก็จะบอกราคาต่อกิโลกรัมเนาะอันนี้ 26 โครเนอร์ต่อกิโล และอันนี้ก็คือ 23 โครเนอร์ต่อกิโล เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวนี้ก็ถูกกว่าเอาเลือกตัวนี้ดีกว่า เห็นคลิปที่ลงไปครั้งก่อนมีคนคอมเมนต์ว่าแล้วถ้าเกิดว่ามีคนขโมยไม่ยิงสินค้าเข้าไปในเครื่อง แล้วเดินออกไปเลยจะทำยังไง เดี๋ยวตอนท้ายคลิปเราจะมีโชว์ให้ดูนะ เพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยเราก็ลืมสแกนเหมือนกัน แล้วพอดีโดนสุ่มตรวจค่ะ มีเจ้าหน้าที่เนี่ยมายิงสินค้าทุกตัวที่เราใส่เข้าไปในถุงให้ดูว่าเรายิงครบทุกตัวไหม ถ้าไม่ครบให้ไปจ่ายอีกทีหนึ่งที่หน้าแคชเชียร์ถือว่าวุ่นวายมากๆ ไม่ได้ตั้งใจนะแกมันลืมจริงๆ และด้วยความน่ารักค่ะนี่เป็นทุกซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วนะเขาแจกกล้วยไว้ให้เด็กๆที่มาเดินกับพ่อแม่ค่ะ สามารถหยิบทานได้เลย เราจะบอกว่าราคาสินค้าช่วงนี้ราคาสูงมาก ร้านไทยไม่ค่อยได้เข้าแล้วอะทุกคน เพราะว่าราคามันสูงขึ้นมากจริงๆ ไม่ใช่แค่ราคาข้าวของแพงเท่านั้นนะ ค่าไฟก็แพงอะทุกคนเนี่ยกำลังจะเข้าหน้าหนาวเนี่ยรอดูเลยค่ะช็อกบิลค่าไฟราคาแพงจุกๆ มีคนเคยบอกว่าค่าครองชีพในสแกนดิเนเวียค่อนข้างสูง เราก็คิดว่ามันสูงจริงแหละ แต่ว่าค่าแรงที่นี่ก็สูงตามค่าครองชีพนะ มันก็เลยไม่ค่อยรู้สึกว่ามันแพงเท่าไหร่ ก็เพิ่งจะมารู้สึกตอนนี้ละจ้า ปกติอะซื้อของช้อปปิ้งเต็มไม้เต็มมือ 3-4 ถุงราคาไม่เท่าไหร่ ตอนนี้เหรอแพงกว่าเมื่อก่อนมาก พักนี้ก็ตุนของแช่แข็งค่ะ เพราะว่ามีลูกน้อยอันนี้มาครึ่งทางแล้วนะ ราคา 898 โครเนอร์ก็ประมาณเกือบ 3,000 นิดๆค่ะ ได้แค่นี้อยากจะบอกว่าซูเปอร์มาร์เก็ตที่สวีเดนเนี่ยขายของราคาไม่เท่ากันด้วยนะ อย่างห้างที่เรามาเนี่ยชื่อว่าวิลลี่ส์ขายของราคาค่อนข้างถูกค่ะ มาที่นี่ครั้งหนึ่งก็ได้ของกลับไปใส่ตู้เย็นในบ้านเกือบอาทิตย์ อยู่สวีเดนต้องทำอาหารกินเองค่ะ เพราะว่ากินอาหารนอกบ้านทุกวันไม่ไหว มาถึงแถวของกินลูกค่ะ ของกินลูกนี่นะเต็มที่มากไม่ค่อยประหยัดเท่าไหร่ ตอนนั่งรถมาเขาหลับค่ะ ตื่นเขาก็เลยหิวและแน่นอนค่ะทุกคนแพมเพิร์สราคาแพมเพิร์สที่เนี่ยต่อแผ่นราคาเท่าที่ไทยเลยทุกคน เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยทำไมคนไทยใช้แพมเพิร์สราคาสูงนะ เมื่อเทียบกับรายได้ที่ได้ จริงๆ อยากขึ้นตัวเลขราคาสินค้าที่เราหยิบใส่รถเข็นมากเลย แต่คิดว่าน่าจะใช้เวลาหนึ่งชาติเพราะดูตัวนี้สิบ่นแล้วเนี่ยและแล้วเราก็มาถึงทางออกค่ะเดี๋ยวเราจะให้ดูนะว่าเราโดนสุ่มตรวจเพราะคราวที่แล้วเนี่ยเราลืมสแกนสินค้าบางตัวใช่ไหมนี่ค่ะ คนเคยมีประวัติค่ะทุกคนไม่น่าทำผิดพลาดเลยคราวนั้น เสียเวลาให้พนักงานมาสแกนสินค้าครบทุกตัวอีกรอบหนึ่งนะคะ และความจริงก็ปรากฏค่ะทุกคนหยิบใส่หยิบใส่นะคะ โดนไปค่ะรอบนี้ทั้งหมด 4,411 โครเนอร์นะคะ หรือตีเป็นเงินไทยประมาณ 4,500 บาท ถามว่าแพงไหม ก็แพงอยู่นะ เพราะว่าช่วงนี้ราคาข้าวของขึ้นมากกว่าปกติ ก็จะเท่ากับประมาณค่าแรงของคนที่ทำงานที่สวีเดน 1 วัน โดยประมาณ กลับบ้านแล้วนะคะทุกคนนัวได้ขนมสบายใจ